ถ้าเข้าใจ การบวชโดยแท้จริงโดยสมบูรณ์แล้ว ก็พอจะเข้าใจได้ว่าการบวชชั่วคราวนั้นมุ่งหมายอะไร เดี๋ยวนี้เพราะไม่เข้าใจคำว่าการบวชในการบวชชั่วคราวก็ยิ่งไม่เข้าใจและยิ่งไม่ได้ผล ลงทุนเป็นพันเป็นหมื่นแล้วก็บวช5 วันบ้าง7 วันบ้าง15 วันบ้างแล้วก็สึก คงได้แต่ความโง่กลับไปเกี่ยวกับเรื่องการบวชไม่ได้อะไร มันจะพูดถึงเรื่องการบวชสมบูรณ์แบบคือในความหมายหรือหลักทั่วไปของสิ่งสิ่งนี้ ข้อแรกที่สุด จะพูดว่าการบวช คือการออกไปค้นออกไปแสวงหา ว่าอะไรเป็นกุศล นี่ยืมคำพูด คำตรัสของพระพุทธเจ้ามากล่าว เมื่อพระพุทธเจ้าจะออกบวชท่านได้เล่าเรื่องไว้ว่า รู้สึก ว่าอยู่กันในโลกนี่อย่างไม่รู้จัก สิ่ง ที่มีความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย แล้วก็หลงอยู่ในสิ่งที่ เป็นที่มีความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย ทำให้ชีวิตฆราวาสนี่มันคับแคบ เต็มไปด้วยธุลี คือสิ่งสกปรก ถ้าอย่างไรก็จะ ออกจากเรือนนี้ ออกไปบวช เพื่อแสวงหาว่าอะไรเป็นกุศล ท่านใช้คำอย่างนี้ คือออกบวชเพื่อแสวงหาว่าอะไรเป็นกุศล นั้นการบวชก็คือการออกไปค้นไปแสวงไปหาว่าอะไรเป็นกุศล นี่มันเป็นความรู้สึกของคนที่รู้สึกว่า อยู่ในบ้านเรือนนี่ มันอยู่ในท่ามกลางแห่งความโง่แห่งความหลง ทุกอย่างที่มีอยู่ในบ้านเรือนนี่มันเป็นอกุศล เพราะมันอยู่ด้วยความโง่อยู่ด้วยความหลง การบวชจึงบวชออกไปเพื่อจะแสวงหาว่าอะไร เป็นกุศล นี่คำตรัสของพระพุทธเจ้า เมื่อถือเอาตามหลักนี้เราก็จะเห็นได้ว่าการบวชนั่นคือการออกไป แสวงหา ค้นหาว่าอะไร ที่มันเป็นกุศล คือมันดี กว่าการครองเรือน บางทีพระองค์ก็ตรัสเล่าซึ่งทำให้เราทราบได้ว่า แต่โบราณกาลนู้นเขาออกบวชกันทำไม ความหมายก็อย่างเดียวกันแหละ คือเขาเบื่อเอือมระอา ในความซ้ำซากของความเป็นฆราวาส มันก็มีเท่านั้นแหละ ที่ท่านทั้งหลายก็พอจะรู้ได้เองว่าเท่านั้นแหละมันคือเท่าไหน มันไม่มีอะไรดีไปกว่านั้นเพราะเขาจึง หลีกออกไป ค้นหาว่าอะไรดีกว่านี้ แล้วก็ไปพบเรื่องของการ บำเพ็ญทางจิตทางใจพบความสุขอย่างใหม่ เป็นความรู้อันใหม่ตั้งเป็นแบบฉบับขึ้นไว้สอนสืบกันต่อไปออกบรรพชา แต่ว่ามันยังไม่ก้าวหน้าถึงที่สุด มันจึงมีจุดสุดท้ายเพียงว่าได้บังเกิดในพรหมโลก คือเขาออกไปบำเพ็ญเพียรทางจิตใจทางเมตตากรุณา อย่างที่เรียกว่ามีจิตใจไม่คล้องแวะในโลกที่เต็มไปด้วยกามารมณ์ ตายไปก็ไปพรหมโลกหมายความว่าทิ้งโลกนี้แล้วก็ไปมีโลกอย่างพรหมโลก นี่ก็ความหมายอย่างเดียวกัน ว่าบวช เพื่อจะออกไปค้นหาว่าอะไรมันดี กว่านี้ ทีนี้ถัด มาอีกอาตมาอยากจะพูดว่าการบวช คือการออกไปอยู่ อย่างต่ำต้อย อย่างไม่มีทรัพย์สมบัติอะไร นี่ถ้ามันเป็นเรื่องของคนบวชชั่วคราว เช่นลาบวช3 เดือนอย่างนี้ มันก็กลายเป็นการเพื่อไปฝึก และไปทดลอง เมื่อใครบวช3 เดือนหรือไม่ถึง3 เดือนก็ลองฟังข้อนี้ดูบ้าง ว่าถ้าอย่างให้โง่อย่าให้ตกเป็นความโง่แล้วก็ขอให้ถือว่าไอ้การฝึกบวชชั่วคราวนี้ออกไปฝึก ออกไปทดลอง การเป็นอยู่อย่างต่ำต้อย ไม่ต้องใช้เงิน จะเป็นอยู่อย่างไม่มีทรัพย์สมบัติอะไร ไปอยู่ในลักษณะของคนขอทานเรียกว่ามีชีวิตที่ต่ำต้อยลองดูว่ามันจะอยู่ได้ไหมมันจะตายไหม ทำไมจึงกลัวกันนัก แล้วก็อยู่อย่างไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรนี่ก็เพื่อให้รู้ว่ามันอยู่ได้ไหม ทำไมจึงกลัวกันนัก นักบวชทุก ชนิด จะเป็นในพุทธศาสนาหรือนอกพุทธศาสนาก็ตาม ล้วนแต่มีความเป็นอยู่ที่ต่ำต้อย คือระดับขอทาน เลี้ยงชีวิตอยู่ด้วยอาหาร แล้วแต่ว่าใครจะได้มาอย่างไร ที่ไปไกลกว่านั้นก็คือไปอยู่ในป่า กินใบไม้กินผลไม้กินรากไม้กินฝักบัวแล้วแต่ว่าฤดูไหนมันจะมีอะไรให้กิน นี่ก็เรียกว่าอยู่อย่างต่ำต้อย การกินอาหารก็ดีเครื่องนุ่งห่มก็ดีที่อยู่อาศัยก็ดียารักษาโรคก็ดี อยู่แต่ล้วนแต่อยู่ในอันดับที่ต่ำต้อยไปทั้งนั้น แล้วก็เรียกว่าไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรเลย อย่างภิกษุนี้ควรจะมีแต่จีวรกับบาตรเท่านั้น เหมือนกับ ที่ได้ทรงเปรียบโดยอุปมาว่ามีแต่ ปีก เป็นภาระ เหมือนกับนก นกไม่ต้องมีทรัพย์สมบัติบ้านเรือนอะไรมันมีแต่ปีกเป็นทรัพย์สมบัติเป็นภาระ ภิกษุก็ควรจะเป็นอย่างนั้น มีแต่ บาตรและจีวร เท่าที่จำเป็น เป็นภาระติดตัวก็มีเพียงเท่านั้น การอยู่อย่างนั้นมีความจำเป็นมาก สำหรับการประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อจะบรรลุถึงนิพพาน คืออยู่อย่างต่ำต้อย ไม่ยกหูชูหางนี่มันก็ดีมากอยู่แล้ว